สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนคือเก่าค่ะมื้อนี้พ้อกับติ๋มสีผีบ้าเตี๋ยวเป็ดจ้ะพี่น้องจ้ากินลาบเป็ดแล้วก็ต้องกินเตี๋ยวเป็ดนะคะพี่น้องนะ เป็ดตัวหนึ่งกินให้คุ้มเฮ้ยซวยบานซวยใส่ตะเกียบผิดด้าน กินหัวเอ้ย เอาทางมือไปลงจุ่ม บ่ได้เบิ่งตามาตาเรือเด้ยจมอีกแล้วพี่น้องว่ามึงมาจมอีกแล้วมาพี่น้องเซาจมกินกันค่ะ ติ๋มสิเอาสะโพกเอาปีกมันเนาะหมองเนื้อหมองปีกบนมันแล้วก็ดากมันพี่น้องมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ส่วนเนื้ออกกับเนื้อส่วนหลายสิเลาะเฮ็ดลาบค่ะพี่น้อง กินลาบเผ็ดแซ่บท้อง อีหลีติ๋มสิกินเผ็ดบ่ได้ ว้าวเส้นหมี่เด้อพี่น้องเด้อเส้นเล็กมันเป็นเส้นเล็กแช่แข็ง กับเส้นเล็กแห้งของเวียดนามบ้านเฮาเพิ่นสิแช่แข็งอยู่ร้านไทยค่ะพี่น้อง ติ๋มสิบ่ได้ซื้อ ผักหญ้าขาหุ่นก็บ่หาจ้ะพี่น้องมันสิแน่นท้องโพดเนาะ มาจ้ะ
โอ๊ยผักมันจะรอพายุไหวไหมเนี่ย
อย่างขึ้นราคาเบิดติ๋มสิบ่ได้ไปร้านไทยประมาณ 3-4 เดือนไปแล้ว ทุกอย่างแพงหมด แคบหมูเคย3แพ็คนิดๆ3แพ็ค20ขึ้นเป็น4เป็น400 เยน กินคำ สองคำบักค่าแขวแล้ว ค่าไว้กิน มื้อใหม่เนาะค่าไว้ในผมในโกนแขว หอมพี่น้องหอม หอม เว้าคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พี่น้องที่อยู่แถวบางขุนเทียนแถว เอกชัยซอยต้นๆ แถวเถิดไทย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ตรงข้ามกสิกรบางขุนเทียนเด้อพี่น้อง บ่อยากให้พลาด แซ่บอีหลี เป็ดพะโล้เพิ่นก็ขาย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพิ่นก็แซ่บ บ่ผิดหวัง ลูกค้าหลายตลอด โอ้ยผักหวานหวาน แซ่บ อ้าย ซัดเข้าซัดเข้าอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ติมซีกำลังสิควบคุมน้ำหนักพี่น้องจ้าอ้วนหลายบ่ดี นี่นะคะ กูครบ อ้ายแซ่บ แซ่บปานใดก็ต้องเซาเด้อพี่น้องอิ่มแล้ว ขอตดน้ำนะ ส่งท้าย ลงวะลงวะ อ้าย อิ่มแล้วก็ลาไปเฝ้าพระเจ้าตาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นหมู่ติมซีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงรวยสุผู้สุคนค่ะฝากสองน้ำเด้อค่ะเด้อ นานอีมิลิ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติมซีนำแน่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องลาไปก่อนค่ะ